สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านที่ติดตามชมช่อง mama 07 Channel นะคะ Welcome to my channel นะคะ คลิปนี้จะพาไป เลาะอีกเช่นเคยนะคะ เลาะตรงไหนคะ ตรงนี้เลาะที่สันเขื่อนนะคะ สันเขื่อนค่ะ ตรงนี้เป็นเขื่อนแม่กวงนะคะ เขื่อนแม่กวง ก็อยู่ในเขตอำเภออะไรคะดอยสะเก็ดไหมคะท่านผู้ชม เพราะว่าบ้านอยู่ดอยสะเก็ดเนาะ ก็ไปไม่ไกลค่ะ เข้าไป ขับรถเลาะดูเที่ยวเฉยๆนะคะ รู้สึกว่าน้ำก็ลดเยอะเนาะ เขื่อนแม่กวงเนี่ยนะคะ ก็ใช้เป็นน้ำทำน้ำประปาน้ำส่งตามหมู่บ้านตามอำเภอนะคะ ก็จะมีอยู่หลายอำเภอนี่คุณป้าก็ไม่ได้มีความรู้นะคะ คือแบบว่า เพื่อนเล่าให้ฟังแต่ว่าก็จำไม่ได้เลยว่า <laughs> แต่ก็มาดูมาชมวิวค่ะว่าอากาศมันร้อนเนาะ ก็เข้าไปชมดูนะคะ ว่ามีอะไรมั่งก็ไม่มีอะไรค่ะ ก็เจ้าหน้าที่ทำงานอยู่นะคะท่าน ก็เราก็ขับไปแล้วก็ไปสุดสิ้นสุดเขตเขาแล้วก็เราก็ขับกลับมานะคะ เพราะว่า จริงๆเขื่อนแม่กวงก็ไม่มีอะไรเที่ยวนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นที่ถีบจักรยานนะคะ ออกกำลังกายของฝรั่งนะคะ เพราะรู้สึกว่าฝรั่งก็จะเห็นอยู่หลายคนค่ะ ถีบจักรยานออกกำลังกาย ตอนแดดร้อนๆเนี่ยนะ ซึ่ง ตัวคุณป้าเองแล้วก็เพื่อนนี่ไม่เดินค่ะ แล้วก็ไม่ถีบค่ะ เพราะว่าอากาศมันร้อนมากเลยนะคะ 42 องศาเนี่ยเนาะ ที่เชียงใหม่นะคะท่านผู้ชม เมื่อเราเข้าไปเที่ยวแล้วมันไม่มีอะไรดึงดูดสายตาก็ มีแต่ต้นไม้แล้วก็ น้ำอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลย กลับกันดีกว่าค่ะ เพราะมันไม่มีอะไรเราก็ หันหัว <laughs> หันหน้ารถค่ะ <laughs> กลับคืนค่ะ <laughs> เสร็จแล้วนะคะ <coughs> เราก็ออกมาจากเขื่อนแม่กวงนี่ค่ะไปเขื่อนแม่กวงนะคะท่านผู้ชม เราจะไปไหนกันต่อคะ ทีนี้เราก็เลย ไอ้ที่ใกล้เราที่สุดก็คือ สันกำแพงค่ะ อำเภอสันกำแพงนะคะ ก็ เอ๊ะ เราจะไปเที่ยวไหนดี เราไปดูร่มกันดีกว่าค่ะ เพราะว่า เขาทำร่มแบบไหนนะคะ ร่มค่ะ ร่มที่เขากางเนี่ยนะคะ ไม่ใช่ร่มนะคะ ร่มค่ะ รอเรือนะคะท่านผู้ชม ก็เลยนั่งรถไปกันอีกค่ะ ขับรถไปกันอีกก็ชมนี่ค่ะ เขายังทำนากันอยู่นะคะ ทางภาคเหนือเนาะ บางพื้นที่นะคะ ดูสิคะยังมีน้ำอยู่เลย แต่ก็เป็นน้ำที่เจาะจากบาดาลนะคะ ไม่ใช่น้ำฝนนะคะ เพราะฝนยังไม่ตกเลยค่ะ แรงมากเลยเกิน ก็มาตามเส้นทางนี้นะคะ ดอยสะเก็ดนะคะ สันกำแพงเนาะ ก็ไม่ไกลค่ะ นี่ก็เข้าในเขตอำเภอเขาแล้วนะคะ ก็ สัญลักษณ์ก็จะมีร่มนะคะ ร่มตามร้านเนาะ
แต่ว่าคนก็
หลากหลายสีสันเยอะแยะนะคะ สวยๆงามนั้นเลยเนาะ
แต่ว่าคนก็อยู่หลาย
ถนนก็ไม่ได้ใหญ่โตค่ะ ก็ถนนแค่นี้แหละค่ะ2 เลนเนาะแล้วก็ขับไปเรื่อยค่ะ
แต่เบิ่งแต่ละโลก
จะถึงอยู่แล้วค่ะท่านผู้ชม ก็ไม่ไกลกันนะคะ ก็ที่ทำร่มนะคะ
ตัวไปอยู่ก็บ่อยู่ไกลอยู่เดะล่ะ
ร่มสันกำแพงที่ขึ้นชื่อลือชาที่สุดนะคะ ซึ่ง
ว่ามันว่าอยู่ใกล้อำเภอ
บางท่านก็คงได้มาเที่ยวแล้วนะคะ แต่ว่าบางท่านยังไม่เคยมาก็ติดตามคุณป้าไปนะคะ
อืม
คุณป้าจะพาไปชมนะคะว่า
อืม
เขาทำกันยังไงนะคะ ร่มแล้วก็เขาขายกันยังไงเนาะ คือก็ไม่ได้ทำแต่ร่มขายอย่างเดียวนะคะ
เบิ่งคิดเบิ่งแต่พวกเรานี่
ก็มีหลายอย่างอยู่เนาะพูดถึงนะ
ตั้งแต่เด็กน้อยจนเฒ่าปานนี้ ผู้เฒ่าๆก็สิเหลือซะบ่
ก็ยังมี ศิลปะหัตถกรรมจากไม้หรือจาก
เบิ่งอาจารย์ก็สิว่าเพิ่นตายไปหลายคนแล้วบ่บัดนั้น
ของเครื่องใช้ทำของเครื่องใช้นะคะก็มีหลากหลายนะคะ แต่ราคามันก็อาจจะแพงหน่อยนึงนะ
อืม
ซึ่งถ้าเป็นคนเราชาวธรรมดาเหมือนชาวบ้านธรรมดาอย่างพวกเราก็
แม่เฒ่ามาก็เป็นจั่งซี้แหละ
คงไม่จำเป็นต้องใช้ละค่ะ
อืม
เพราะว่าไม่รู้จะไปใช้ทำอะไร
อืมอืม
<laughs> เพราะว่าพวกเราจะใช้น่ะ
อืม
ค
อืม
นระดับฐานะอย่างพวกเราเนี่ยนะคะก็ต้องใช้ของที่เป็นประโยชน์เนาะ
90 มันก็บ่ไหวแล้วเนาะเบิดแรง
ถ้าเอาไปแล้วไม่เป็นประโยชน์ก็จะไม่ซื้อค่ะ เพราะว่าไม่รู้จะซื้อไปทำไม ให้มันรกบ้านนะคะ <laughs> ท่านผู้ชม <laughs> แต่ว่าถ้าเข้ามาชมมารู้ก็อาจจะมีอะไรถูกตาถูกใจเรานะคะ ก็ไม่แน่ใจเนาะ เลี้ยวรถเข้าแล้วค่ะ เข้ามาในนี้นะคะ ร่มสันกำแพงนะคะ วันนี้ก็นักท่องเที่ยวก็เยอะนะคะ ดูรถตู้สิคะจอดรอ
อยากได้บ่ บ่ให้แต่นักท่องเที่ยว
2-3 คันอยู่นะคะ แต่ว่าแต่ละคันนะก็ไม่ได้เต็มนะคะท่านผู้ชม
ก็พวกเราเป็นลูกค้าเนาะ
<laughs> เสร็จแล้วจอดรถเราก็มาที่นี่ค่ะหมู่บ้านทำมาค้าขาย
หมู่บ้านทำมาค้าขายติ แห้งบ่แล้วเนี่ย <laughs> ลูกค้าบ่มี
ซึ่งเป็นร่มบ่อสร้างที่เขาเรียกกันนะคะ สันกำแพงเนาะ ที่ขึ้นชื่อมากนะคะ ที่ทุกคนมา เชียงใหม่ต้องมาสันกำแพงนะคะ เพราะว่าอะไรคะ ถ้ามาไม่มาถึงสันกำแพงก็แสดงว่าไม่มาถึงเชียงใหม่เขาว่าอย่างนั้นเนาะ <laughs> แล้วก็มี
จอดแหมรถเขาเจ้าก็ไป
โปรไฟล์ที่สวยงามนะคะใครอยากจะถ่ายรูปอะไรด้วยก็ไปถ่ายนะคะ ตัวคุณป้าเองก็ไปยืนถ่ายรูปนางกลางจ้องสีเขียวอยู่โน่นนะคะ แต่ปรากฏว่าแหมหุ่นคุณป้ามันไม่ได้กับนางแบบเลยนะคะ
อ๋อติ เดี๋ยวเราเอาน้ำใส่
โผล่ออกมาเลยทำไม่สวยทั้งที่หน้าคุณป้านี่ได้กับเขาอยู่นะคะท่านผู้ชม <laughs>
โอ้ my god
ทางเดินนี่ค่ะ เดินเข้าไปก็จะเจอสามล้อนะคะสำหรับให้นักท่องเที่ยวถอด ขึ้นนั่งถ่ายรูปนะคะ ชาวจีนก็ลองนั่งดูแต่คุณป้าก็ไม่กล้านั่งเพราะว่า ดูแล้วว่ารถมันจะเล็กกว่าตัวคุณป้านะคะท่านผู้ชม <laughs> เข้าไปข้างในเนี่ยสัญลักษณ์ก็คือร่มนะคะท่านผู้ชม ร่มกับร่ม umbrella <laughs> ร่มนะคะ ซึ่งเป็นร่มทำจากกระดาษสานะคะ ซึ่ง คุณป้าคิดว่าถ้าเป็นร่มสำหรับทำ กางเพื่อสวยงามเนี่ยก็จะโอเคนะคะ แต่ถ้ากางกันฝนนี่คุณป้าว่ามันไม่แน่ใจว่าจะกันได้หรือเปล่านะคะท่านผู้ชมเนาะ
เหลือง อืม
ก็อาจจะมีบาง ราคาแพงหน่อยเนี่ยอาจจะกางกันแดดกันฝนได้เนาะ แต่คุณป้าว่าส่วนใหญ่จะกันร่มได้กันแดดได้นะคะ กันฝนเนี่ยไม่น่าจะได้เนาะ เข้ามาถึงแล้วคุณป้าก็พามาซ้ายมือนี่ก็พามาดูนกฮูกนี่นะคะ ก็ ศิลปหัตถกรรมนะคะ แต่ตัวนี้คุณป้าไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะคะ นี่เป็นกระบอกไม้ไผ่นะคะกลวงๆเงี้ย แล้วก็มีอะไรโดดเดี่ยวออกมานี่คุณป้าก็ยังไม่แน่ใจนะคะ ถ้าท่านใดที่รู้ก็กรุณาคอมเมนต์มาบอกด้วยนะคะท่านผู้ชม แต่มีกองอยู่ใกล้นะคะ คุณป้าก็ไม่รู้ว่าเป็น ทำไม้รู้นะคะ แต่ว่าเอามาใช้ทำอะไรเนี่ยคุณป้ายังไม่ทราบนะคะ อันนี้ก็นี่ค่ะศิลปะหัตถกรรมจากฝีมือของชาวบ้านนะคะ รู้สึกว่าสวยงามนะคะนี่แหละ นี่นะคะที่เขาทำขายแต่คุณป้าไม่รู้จะไปทำซื้อไปทำอะไรนะแกเองนะคะ คือจะซื้อของก็ต้องเอาไปใช้เป็นประโยชน์อะไรเงี้ยนี่ใส่เหรียญใส่เหรียญน่าจะได้นะคะอย่างของพวกนี้เนาะ เนี่ยสวยงามนะคะใส่เหรียญใส่ของมีราคาตุ้มหูตุ้มหูอะไรเงี้ยนะคะ เก็บได้อะไรเงี้ย ก็สวยงามค่ะร่มก็ดูนะคะน่ารักจะสีสันสวย ก็มีการวาดรูปเพ้นลงไปในแผ่น <coughs> ร่มนะคะ สวยค่ะฝีมือเนี่ยโอเคเลยค่ะ ช่างเก่งมากดูสิคะสวยงามเนาะ
สีเขียวนี่สวยๆเนาะ อันนี้อะไรกันแดดเหรอจ๊ะ
นี่ให้ชมค่ะมีทุกรุ่นมีทุกแบบนะคะก็แบบเป็นสีสีอย่างเดียวแล้วก็เป็นลายดอก
อันนี้ เพิ่นให้อันนั้นได้เพิ่น
แล้วก็แบบเล็กๆเล็กๆนี่เป็นร้อยเลยนะคะท่านผู้ชมคุณป้าก็เลยไม่กล้าซื้อเพราะว่าอะไร
คันเพิ่นบ่ใส่สายแสดงว่ากางได้ทดสอบได้
คุณป้าจะซื้อของแต่ละอย่างก็ต้องประหยัดนะคะ
อันเท่าใดก็เพิ่น
เพราะว่าเราแก่แล้วเนาะก็เลยดูนะคะ ว่าเอ๊ะจะใช้งานได้ไหมถ้าซื้อไปอ่ะถ้ามัน คือไปฝากคนก็ไม่จะฝากใครนะคะ เพราะว่ามันกลางแดดกลางฝนไม่ได้นะคะท่านผู้ชม <laughs> แต่ความสวยงามน่ะมีนะคะแต่ว่าอาจจะไปฝาก
เออ อืม อืม อืมแม่นอันนี้100เดียวเออ 59นึง 69 เลยโอเคอยู่เนาะ
ฝรั่งฝากคนที่มีเงินนะคะ ก็โอเคเนาะ คนที่มีเงินมีฐานะหน่อยหนึ่งก็น่าซื้อนะคะไปฝากเพื่อนๆมันสวยงามค่ะ
รู้อยู่ว่าอันแต่ว่าคันแพงหลายเจ้าก็ขายบ่ออก
เรื่องสวยๆค่ะ
แต่นักท่องเที่ยวเขามามันบ่ซื้อเห็นบ่มันก็ย่างออกไปซื่อ
คุณป้าชอบมากเลยค่ะสวยสัก มีหลากหลายสีสันนะคะลวดลายสวยงามมากเลยนะคะ
อืม
เดินดูนี่โอ้โหจะเดินหูจะเดินตามากเลยนะคะ แต่ว่า
อืม
คุณป้าไม่รู้จะไปฝากใครนะสิคะมันปัญหาเนาะคือตัวคุณป้าเองอยากไปใช้มันก็ไม่ได้อีกเลยมันไม่รู้คุณป้าจะกางไปไหนอ่ะ <laughs> เนี่ยค่ะ สีเขียวนี่สวยสวยชอบมากเลยท่านผู้ชมดูสิคะ สีแดงสีเหลืองสีโอ้โหเนี่ย คือมันลวดลายมันสวยงามอะนะคะ
อืม
ดูแล้วนี่สวยงามแต่คุณป้าก็เคยเห็นที่เป็นนางงามของทางเชียงใหม่นะคะ
อืม
ท่านก็ สาวๆสวยๆนะคะ ก็เดินกลางจ้องกลางร่มนี่เขาว่าเนี่ยนะคะ
มันก็มีแต่ห่มกับห่มอีหลีล่ะเฮ้ย
สวยค่ะแต่ตัวคุณป้าเนี่ยจะไปทำอย่างนั้นมันก็คือไม่คือเนาะ
อัน
เนี่ยค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยไม่ใช่ไม่อยากได้นะคะ
นี้ก็ตารักอยู่แต่ว่าน้อยเนาะ
อยากได้ค่ะ แต่ว่า แหมคุณป้าก็ต้องประหยัดเงินนะคะเพราะคุณป้าแก่แล้วเนาะ
120 110 บาทพู้นน่ะเฮ้ย
จะไปซื้อของต้องดูของต้องดูตัวเองด้วยนะคะ
อืม
ไม่รู้จะซื้อไปทำอะไรเนาะ
อื้อฮือก็แต่ว่าเฮ็ดยาก
ไอ้ความที่อยากได้เนี่ยก็อยากได้เพราะมันสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้ชมดูสิคะ สีนี่โอ้โหเหลืองแดงเขียวอย่างเงี้ยค่ะกลางนี่ต้องสวยเลยแต่ถ้าคุณป้ายังสาวยังสวยอยู่สมัยก่อนนะคะคุณป้าจะซื้ออยู่หรอกค่ะ ซื้อไปกลางเพื่อให้ผู้ชายหรือว่าใครมา สนใจนะคะสนใจอาจจะสนใจร่มไม่ใช่สนใจตัวคุณป้าหรอกนะ <laughs> <laughs> สวยสวยมากเลยค่ะสวยมากนี่ค่ะก็
คุณวอคุณครูนี่ค่ะ
ก็อ่านดูได้นะคะก็คือเขาก็
นี่หมองคิด
อะไรเขาเรียกอะไรติดตั้ง ทำจากอะไรราคายังไงฝีมืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็มี มาตรฐานเหมือนกันนะคะก็เข้าไปชมได้ค่ะดูสิคะ นี่แบบญี่ปุ่นซะมากกว่าเนาะแบบนี้เนาะก็สวยงามค่ะ สีสันเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณป้าไม่อยากได้บอกอยากได้ทั้งนั้นเลยนะคะท่านผู้ชมขาดูสิคะ สวยๆทั้งนั้นเลยร่มนะคะอยากจะเอาไป เดินกลางแดดนะคะแล้วก็แต่งตัวสวยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าแหมดูสภาพตัวเองแล้วรับไม่ได้เลยค่ะ
เอ้า <laughs> เพิ่นบ่เข้ามานำ
ก็เลยไม่เอาค่ะไม่ซื้อค่ะก็ได้แต่
<laughs> เพิ่น
เอามาชมให้เอามา
เพิ่นมาดูแล้วเพิ่นเบื่อแล้ว
ชมมาให้ท่านผู้ชมที่ชมในคลิปของคุณป้านะคะชมนะคะว่า สวยงามค่ะแล้วก็ใครที่ไปสันกำแพงอย่าลืมนะคะ
อันนี้สีสัน
ถ้าใครอยากจะได้นะคะมาซื้อดูสิคะสีสันสวยมากมายเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นนะคะมีหลายรุ่นหลายแบบนะคะก็ใหญ่เล็กกลางมีหมดนะคะท่านผู้ชม เพียงแต่ตัวคุณป้านะไม่รู้จะซื้อไปทำอะไรแค่นั้นเองนะคะ นี่ค่ะศิลปะทำจากมือนะคะหัตถกรรมที่ทำจากไม้นะคะเนี่ยค่ะ ถ้วยชามช้อนอะไรเงี้ยนะคะเขียงเขิงอะไรเงี้ยน่าจะมีนะคะท่านผู้ชมถ้าใครชอบสไตล์แบบนี้ก็มาหาซื้อได้นะคะเนี่ยดูสิคะเนี่ยน่ารักค่ะ
มีแต่ร่มร่ม ร่มร่ม
สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้ชมแล้วก็ที่วาง
อันนี้ที่ห้อง
ที่วางจานนะคะก็ เนี่ยค่ะ
จะหักกัน
มีช้อนมีอะไรครบให้เรียบร้อยนี่ก็ภาพกันป้องกันเปื้อนมีให้หมดเลยนะคะท่านผู้ชมดูสิคะ
เป็นชุดเลย
<coughs> สวยงามค่ะสวยงาม <coughs> สำหรับร้านอาหารหรือโรงแรมนะคะคุณป้าคิดว่าโอเคค่ะ
อืม
เพราะว่า ร้านอาหารใหญ่ๆหรือโรงแรมใหญ่ๆเนี่ยก็มีเงินอยู่แล้วเนาะ สั่งไปทำโชว์ลูกค้าเนี่ยสวยงามค่ะ ส่วนตัวคุณป้าไม่มีอะไรค่ะ <laughs> ก็เลยมาดูเฉยๆนะคะ แล้วก็เอามาโชว์ให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะคะว่า มีแต่เรื่องสวยๆงามๆนั้นเลยค่ะดูสิคะเนี่ยโอ้โหลวดลายเลยนะคะ ร่มเล็กๆน่ารักก็น่ารักด้วยล่ะค่ะท่านผู้ชมดูสิคะ แล้วคุณป้าก็เลยพาเพื่อนไปไม่ใช่ค่ะคุณเพื่อนพาคุณป้าไปดูนะคะ
เป็นจะไปซื้อ ตั้งอยู่แถวทะเลเหรอ
ด้านหลังของร้านนี่นะคะก็จะมีการ
โอ้นี่เด้
โอ้โหนี่ค่ะตั้ง
งามจัง โอ
เต็มหมดเลยค่ะ
้ เจ้า
คือนักวาดนักเพ้นสีเนี่ยค่ะ
โอ้อันนี้
ทั้งนั้นเลยค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยส่วนมากทุกวันนี้ก็อาจจะทำ
ไอ้นั่น เห็นไอ้นั่น
กรอบของโทรศัพท์นะคะ
อะไรนะที่ใส่โทรศัพท์
วาดเป็นรูปดอกไม้วาดรูปโน้นรูปนี้ให้นะคะ
โอ้เดี๋ยวฝีมือนั่นปะเนาะ
สวยงามค่ะคุณป้าก็ไม่วาดเองอยู่ดีนะคะเพราะว่า
อ๋อ
ไอ้ที่ โทรศัพท์คุณป้ามันก็ไม่ได้มีด้วยนะ
เขาเอานั่นกระเป๋าให้ เขาพากันเฮ็ดกับน้อยเฮ็ดเนาะ
เขาบอกว่าถ้ามีที่ใส่โทรศัพท์เอามาให้เขาวาดได้เขาจะวาดให้เขาวาดนะคะ
โอ้ โอ้เพิ่นก็พากันอันวาดอันนี้ติ
ก็คิดตังค์นะคะแต่คุณป้าไม่มีซะนะ นี่ค่ะคือการทำร่มนะคะนี่ก็คือ
อือหือ
ด้านในแกนของร่มนะคะเป็นไม้ซึ่งก็ต้องมีช่างฝีมือระดับเลยนะคะก็มาวัดมาผ่านะคะ
โอ้ อืม
แล้วก็จะมีกาวมีอะไรนี่ค่ะวิธีติดกาวนี่ค่ะ
อันนี้ ทำจากแผ่นอีหยังนั่นฮะ
อันนี้เป็นแผนกติดกาวนะคะ
อ๋อวิธีทำเพิ่นน่ะ
เมื่อทำแกนทำอะไร
อืม
เข้าที่เข้าทางแล้วก็จะมีการ
อ๋อ
วางแผ่นกระดาษสานี่นะคะ แล้วก็จะทำมุมนี่ค่ะกำลังทำมุมกันอยู่เนาะ
ร่มก็จะมีกาวเนาะ
เนี่ยค่ะเข้าไปดูได้นะคะ
อือหือ
ไปยืนเดินชมเดินดูได้เลยนะคะหรือจะซื้อก็ได้
อืม
ใหญ่ๆอย่างเงี้ยคุณป้าว่าเอาไปตั้งชายหาดนี่สวยงามมากเลยท่านผู้ชมเนี่ยค่ะ
อืม
เพราะว่าสีขาวเนาะแล้วก็เป็นไม้ด้วยนะคะ
อ๋อใช่ค่ะ
สวยสวยสวยค่ะสวยงามคุณป้าก็ไปยืนเดินอยู่นานนะคะ คือไม่ซื้อนะคะแต่ว่าพอเขาถามคุณป้าก็เดินหนีอะไรเงี้ย
กำลังมา อืม
<laughs>
โอ้
คือคนทำเขาก็ไม่สนเขาก็คือแบบมองอยู่แล้วว่าฮะไม่มาซื้อหรอกก็เลยไม่ทักไม่ทายอะไรอย่างงี้ประมาณนั้นนะคะดูสิคะเนี่ยเป็นร่มผ้านะคะอันนี้เป็นผ้าเนาะอันนี้เป็นผ้า
อืม อืม
อันนี้ก็เนี่ยค่ะมี
โอ้มีแต่สีขาวเนาะเนี่ยเนาะ
แผนกมัดค่ะมันจะมีด้ายเนาะด้ายสำหรับทำร่มเนี่ยค่ะ
อ๋อเพิ่นมัดเชือกเนาะ
ก็อาจจะแข็งแรงกว่านะคะเพราะว่าร่มเนี่ยก็เป็นตัวยึดตัวตั้งทั้งตากแดดตากลมอะไรเงี้ยนะคะก็ต้องให้มันทนหน่อยนึงเนาะ คนซื้อไปแล้วนะคะเพราะว่า ตัวใหญ่นี่ไม่ใช่ถูกๆนะคะท่านผู้ชมจริงๆก็เป็นพันอยู่นะ
อืม
เพราะว่าอะไรคะทั้งขาทั้งอะไรเขาเนาะเนี่ยพอทำเสร็จแล้วเขาก็จะไปตากแดดไว้งั้นนะคะเพราะว่า
อืม อันนี้วิธีเย็บเนาะ อันนี้วิธีเย็บนะคะ
เขาต้องมีผ้า เขาเรียกอะไรนะกระดาษสาเนาะกระดาษสา
โอ้
กระดาษสาก็ต้องจุ่มน้ำแล้วก็ทำมุมอะไรเงี้ยค่ะแปะนะคะ
อืม
อันนี้ก็คือการดึงได้อยู่นะคะดึงได้อยู่เนาะมัดได้นะคะก็ไปดูเองนะคะใครอยากจะไปดูไปชมก็ไปดูได้เพราะว่า
อันใหญ่นี่ก็เฮ็ดยากนะคะ
คุณป้าก็ไม่ได้สัมภาษณ์หรอกค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องทำงานกันนะคะก็เลยคุณป้าก็ถ่ายแค่
ทำร่มกระดาษ
วิธีทำให้ดูเฉยๆนะคะถ้าใครเคยไปสันกำแพงหรืออยากจะไปก็ไปดู นี่ก็คือทางวิธีทำกระดาษสานะคะเนี่ยนะคะรอยแห้งอยู่นะคะ สีนี้สวยนะคะสีม่วงนะสีม่วงอ่อนสวยค่ะ ยังไม่แห้งค่ะดูสิคะยังไม่แห้ง วิธีทำกระดาษสาก็ไปดูได้นะคะมีให้ชมนะคะที่ สันกำแพงนะคะ เราก็ไปดูได้ค่ะใครอยากจะเรียนรู้อยากอะไรก็ไปดูได้นะคะเพราะว่า มีเจ้าหน้าที่ท่านก็คอยทำคอยดูแลอยู่เนาะก็ อยากจะสอบถามก็สอบถามได้นะคะท่านผู้ชมแต่คุณป้าไม่ได้ถามเนาะ เพราะว่าคุณป้าใส่แมสอยู่ก็เลยถามแล้วก็ไม่ได้ยิน <laughs> เนี่ยค่ะมีก็เนี่ยเขาก็เขียนบอกให้ดูนะคะร่มบ่อสร้างร่มบ่อสร้างดูสิคะนี่คุณนางกลางจ้องเนี่ยเขาสวยนะคะเนี่ยถ้าเขากางขึ้นมาอย่างนี้เขาสวยค่ะแต่อย่างเราเนี่ยแก่ๆอย่างคุณป้าเนี่ยจะไปกางไงคะกางไงก็ไม่สวยอ่ะคุณป้าก็เลยแห่เสียดาย ดูสิคะก็ออกมานี่ค่ะมาข้างหน้าเนี่ยเนาะก็ เห็นแล้วใช่ไหมคะด้านหน้าของเขาเราก็เลยออกมาค่ะก็เลยไม่ได้ซื้ออะไรนะคะเพราะว่าเราไม่รู้จะซื้ออะไรอ่ะท่านผู้ชม ก็เลยขับรถกลับมาทางเดิมนะคะเพื่อจะไปกินข้าวนะคะก็โอเคนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะก็ พามาชมร่มบ่อสร้างนะคะ ร่มบ่อสร้างอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็ใครไม่เคยเห็นใครไม่เคยชมก็เข้าไปชมได้นะคะ ชมในคลิปคุณป้าเสร็จแล้วก็ไปชมที่ของเขาเลยนะคะ ใครอยากได้ร่มก็ซื้อได้นะคะ มีผ้ามีอะไรให้หมดนะคะ พูดถึงก็มี ลวดลายสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่คุณป้าก็ได้กางเกงช้างมา2ตัวแค่นั้นเองค่ะเพื่อนซื้อให้ <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้คุณป้าก็จะขอลากันก่อนนะคะ เอาไว้ชมคลิปหน้าว่าคุณป้าจะพาไปไหนนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามเนาะ ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลท่องเที่ยวนะคะ ก็เชียงใหม่เชียงรายทางภาคเหนือก็ กรุณาดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ อากาศร้อนแล้วก็ควันพิษนะคะ คุณป้าไปเนาะ คุณป้ากลับกันแล้วค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ